นี่ก็ถึงเอ็นเอเรียบร้อยแล้วครับ
ร้ายเอา
I can take video คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกคุณเนี่ย
โอเค แถวเอ็นเทเบ้เอ่อทาเวล
ภาษาภาษามืออย่างเดียว นะ <laughs> โอเค what your name?
Kim.
คิมมิสเตอร์คิม
Kim. Yes.
Eh, Kim good driver.
อ่า
Eh.
อยากเว่ายัง
โจโจ้เฮ้ยนี่อันนี้ก็เจอเนี่ยพี่เหมือนโจโจ้เลยเนี่ย
อืม
นะ แต่ว่ามันมุดลึกลับเลย
นั่นประเทศเขาเรียกว่าอะไร
ซิงกิตหรือเปล่าวะอะไรวะเนี่ย
อังกฤษ
ลองเปิดดู เปิดไม่ได้อีก
ก็เร็วอยู่กันได้เลย
อืม
No, we don't have.
You don't have spirit.
We, we don't have.
อื ม
I showed him what we have.
เฮ้ยของว่าเป็นไร
So he said he was waiting for those. <laughs>
อ่าครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เอ็มเทเบ้แล้วครับ ประเทศยูกันดานะครับเช่าโรงแรมอยู่ที่ อ่า กอริลล่า
Hotel
Hotel ฮะเดี๋ยวตอนนี้จะพา เดินทัวร์รอบๆโรงแรมครับ แถวนี้นะฮะเดี๋ยวคืนที่สองไปพักที่ใหม่ คืนนี้ น่าจะผิดพลาดทางเทคนิคเทคนิคอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกัน นี่ก็เดินออกมาจาก ในโรงแรมแล้วครับตอนนี้อยู่ ใกล้ๆกับโรงแรมนะครับเดินมาปุ๊บเลี้ยวซ้าย อ่ะเดี๋ยวดูบ้านเมืองเขาหน่อยว่ามันเป็นยังไง ยูกันดาเอ็มเทเอ็มเทเบ้ เมืองหลวงของยูกันดานะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ปุ๊บโน่นวิกตอเรียอยู่โน่นนะ
เดี๋ยวเพิ่งไปถามซื้อเบียร์มันนะดูที่ร้านค้าก่อน
สำหรับ สำหรับทริปนี้ก็ เราจะมาพักกัน อ อยู่ที่ เอ็มเทเบ้สองคืน นะครับเพื่อรอขึ้นเครื่องกลับประเทศไทย
เสียค่าตังค์
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนโรงแรมใหม่แล้วครับ
มีไปเล่นน้ำ
โรงแรมที่นี่มันไม่ค่อยมีพัดลมไม่ค่อยมีพัดลมเอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยมีแอร์ฮะ ไม่ค่อยมีแอร์เพราะว่า อ่าเป็นพื้นที่ที่อากาศค่อนข้างจะ เย็น นะครับไม่ร้อนมากเหมือนที่ อ่าเซาท์ซูดาน ตรงโน้นครับจะเป็นทะเลสาบวิกตอเรีย นะวิว ไกลๆเลย เนี่ย เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวหาที่ถ่ายดูชัดๆก่อน
นู่นข้างหน้าน่ะทะเล เราไม่อยู่นี่มันทำไมพาเรามานี่วะ
ทางหน้าจะเป็นวิว ทะเลสาบแล้วก็วิว สนามบิน สวยงามมาก จุดที่เราอยู่เนี่ยจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของที่นี่เลยมั้งเนี่ย แล้วก็ตอนนี้ก็เราจะมีไกด์ครับ ไกด์นำเที่ยวเป็นเป็นคนพื้นที่ครับ นี่ครับ เป็นคนพื้นที่สามารถพาไปเที่ยวได้เลยใครสนใจก็ ติดต่อทางเพจจ่าพานัวนัวได้เลยนะครับ
กัด
เนี่ย
กัดก็จะจะ
<laughs> ตรงนี้ก็ข้างหน้านะครับจะเป็นป้ายเหมือนจะเป็นป้ายโรงแรมทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยเยอะมากเลยนะครับโรงแรมแถวนี้ เหมือนเป็นเมืองท่องท่องเที่ยว แต่เราก็หาที่เที่ยวไม่ค่อยค่อยมี ใครที่ขับขับรถมานี่ก็คือวินมอไซค์นะครับเนี่ย <laughs> นี่ก่อนนี่ก่อน เออ
มีการปลูกผักนะครับนี่ มันสำปะหลังก็มีนะ
อ๋อไกด์พูดพูดไทยได้ใช่ไหมครับ
แต่นิดน้อยครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็เพิ่งเพิ่งจะหัดมา
อันนี้
สองเดือนแล้ว
อ่า อันนี้อันนี้ปลูกมันครับปลูกมัน
มันเทศนี่ ไอ้มันสำปะหลังก็มีนะ
อันนี้ปลูกเขาได้ปลูกไว้กินพวกนี้นะปลูกไว้เผา
อ๋อนี่มันห้าทีไง ก้านแดงไง
อ่า
ห้าที ทำส้มได้ นี่มันเทศนี่
อ่า มันแก้ว
มันเทศ
เนี่ยมันเทศ ครับ
มันเทศของแดงกันนะ โอ้ยบักมี่
เอา ขนุนก็มีอ่ะ
บักมี่ครับอุ้ย อู้ เอาหัวทองว่ะ อุ้ยกลิ่นน้ำหอมไทยว่ะ
ตอนนี้เราก็เดินแบบมั่วๆซั่วๆมาเรื่อยๆครับสุดท้ายก็ มาเจออ่าน่าจะเป็นทะเลสาบวิกตอเรีย แต่มันอยู่อีกโซนหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งของภูเขา
ฝั่งอีกฝั่งเมื่อกี้เราไปขวา
โอ้โน่นอยู่กันโน่นนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ นะ นี่เป็นร้านกางเกง เกงมือหนึ่งแหละไม่ใช่มือสองหรอก ฮัลโหล อยู่บ่เนี่ยเจ้าของร้านที่ไหน เบิ่งดู ขายบ่เนี่ย
ไปเดี๋ยวกลับมา
จักบาท
ไป เอามา
แปดสิบ
เอามา เอามา
ว่าบ่เป็นอีกเบิ่งช่องเนี่ย เมื่อกี้ที่เรามองเห็นว่ามันเหมือนแม่น้ำอ่ะแต่พอเรามาใกล้ๆแล้วมันมันมันไปไกลอีกนะครับมันก็เลย น่าจะไว้พรุ่งนี้แหละเดี๋ยวค่อย ไปนั่งเล่นตามชายหาดดีกว่า นี่แม่ค้าคนสวยมาแล้ว โอเค
ได้แล้ว
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
กดเลขให้เขาอยู่
อ่า แม่ค้าคนสวยบอกกำลังคิดราคาให้อยู่
ก็มาซื้อหมูย่างนะครับ
อ่า
ก็ไม้ละห้าพัน ไม้ละห้าพัน อ่าห้าพันอ่าอะไรนะ
ฮะ
ห้าพันอะไรห้าพัน
ห้าพันลิงกิต
The, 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 no, no, five,
วิกิส
ลิงกิตห้าพัน
three.
อ่าเงินเอ็นทเบ้
Yeah.
อายุสปีกเอ่อแซ่บๆน้ำกัน
Yeah, speak.
แซ่บแซ่บ
Yes.
แซ่บแซ่บ
Yes, yes.
แซ่บแซ่บ
Five thousand, five thousand.
อ่าโอเคแซ่บแซ่บ
Separate. Aye.
แซ่บพูดแซ่บ แซ่บ
Good, good.
ไทยแลนด์แซ่บแซ่บ
Yes.
โอเค
Yeah.
เออ ต่อไปก็จะขอรีวิวโรงแรมนะครับซึ่งโรงแรมที่เรามาพักเนี่ยชื่อโรงแรมกอริลล่านะครับก็ ประมาณ มีห้องทั้งหมดก็ประมาณสิบห้องนะครับแต่ว่า บางห้องก็ไม่มี แอร์นะครับบางห้องมีแต่พัดลมนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับอากาศที่นี่อากาศเย็นมากนะครับกลางคืนนี่นอนห่มผ้าได้เลยนะครับ พื้นที่ในโรงแรมก็จะเป็นแบบนี้ครับธรรมชาติเยอะมากครับสมกับที่ว่า
ส่วนนี้เป็นห้องอาหาร
ชื่อของกอริลล่านะครับ ออยู่กับธรรมชาตินะครับ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไปรอบๆนะครับเนี่ยนะครับอันนี้เป็นพื้นที่ด้านหน้านะครับส่วนที่ห้องที่ผมพักเนี่ย จะอยู่โซนด้านหลังของตึกอาคารสีส้มนี้นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นทางเดินนะครับทางเดินที่เราไป อ่านี่เป็นห้องพักทางทางขวานะครับส่วนห้องผมก็จะไปทางนี้นะครับ เช้ามาก็จะมีพนักงานออกมาขายของฝากนะครับเนี่ยที่มีเสื้อพงเสื้อผ้ามีของที่ระลึกมีสร้อยมีเหมือน gift shop บ้านเราเลยครับ นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับขายในราคานักท่องเที่ยวแต่ว่าราคาถูกมากครับ นะครับสำหรับ ผัดต่อไปนะครับที่จะ มาปฏิบัติหน้าที่ที่เซาท์ซูดานก็ถ้ามีโอกาสถ้าแวะไปเที่ยวก็เชิญได้เลยครับที่นี่ครับ อ่ะแนะนำสถานที่หน่อย
ครับ วันนี้ก็เรามานอนอยู่ที่โรงแรม ดี ดีละ
ดีดีเล่น
ดีเลนนะครับ ก็ บรรยากาศก็ดีนะครับ มีทะเลสาบ ให้ดู เราจะซูมไปเนี่ยพี่มองเห็นไหมนก นกประจำบ้านเขาบินแล้วบินแล้ว
โน่นโน่น
นู่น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 ตัวขาวนู่น
สีขาว
ซูมไปไหน
ไหนอ่ะ เนี่ย
สัญลักษณ์ประจำชาติ นก โอ้มันนี้เกิน
ไม่เห็นแล้ว
ดีครับ อากาศร่มเย็นสดชื่น มีต้นไม้ภูเขา
อืม
ทะเลครับตรงนี้ก็เป็นโซนบ้านพักนะครับ
ไป
เป็น ห้องพัก บ้านพักที่เรา เข้านอนนะ นี่ก็เป็นเชฟนะครับ เชฟนี่นี่
เชฟ เชฟ
เชฟ
อืม
โอเคแล้วต่อไปเดี๋ยวไปดูที่ทำอาหารกันครับ นี่ครับที่ประกอบประกอบเลี้ยงนะครับ นี่ ก็ธรรมชาตินะครับ ก็ถ้าเกิดตอนไหนที่ทำอาหารก็จะมีควันโชย นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นประชาชนที่พื้นถิ่นนะครับ เอ่ออยู่เป็นคู่ โอเค
I can take video โอเค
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 ไปดูกันครับว่าเขาทำอะไรนะ
อืม
What
What's menu?
เมนู
Beans. Beans, beans.
อ๋อ
อ๋อถั่ว
ถั่วต้มนะครับ
อ๋อ นี่ครับ ต้มถั่วอยู่ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นครับ ประมาณ สิบแปดศูนย์ ก็จะประมาณนี้ โอ้จะถ่ายถ่ายตอนไหนอะฝนตกกันเนี่ย
เออว่ะ
ไม่รู้ ตกตอนเช้า
ฟ้ามันร้อง